วิเคราะห์ฟุตบอลกันต่อในคู่ที่สองครับในรายการลีกสูงสุดของประเทศนอร์เวย์นะครับเจ้าบ้านเฟรดริกสตัดพบผู้มาเยือนอย่างโบโดกิมครับเฟรดริกสตัดครับลงเล่นไป สิบสี่ นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนนอยู่อันดับ แปด ครับส่วนโบโดกริมอยู่อันดับที่ ห้า ครับเล่นไป สิบสอง เกมไป ยี่สิบสาม คะแนนครับ Head to Head ห้า ครั้งครับพบกันล่าสุดนะครับเฟรดริกสตัดชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง และเป็นชัยชนะของโบโดกิม สาม ครั้งนะครับผลเสมอกันอีก หนึ่ง ครั้งนะฮะทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับเจ้าบ้าน ห้า นัดหลัง ชนะแค่เกมเดียวครับค่อนข้างจะแย่เหลือเกินนะครับแต่ผลงานในการเฝ้ารังครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้เหนียวแน่นนะฮะส่วนทีมยอดฮิตยอดนิยมของนักสู้สายลุ้นขวัญใจแม่ยกอย่างโบโดกิมนะครับเก็บแต้มเฉพาะเกมนอกบ้านเก็บได้แค่เพียง แปด คะแนนเท่านั้นนะครับเก็บได้น้อยเหลือเกินฮะโจทย์เจ้าคุณพี่เขาก็ตั้งมาที่โบโดกิมครับผู้มาเยือนเหนือกว่า ที่หนึ่งช่วงตัวนะครับใสๆฝั่งหนึ่งในบ้านดีครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนอกถิ่นเก็บแต้มไม่ค่อยได้นะครับมาแบบนี้ฮะขอสวนไปกับเจ้าถิ่นเฟรดิกสตัดน่าจะยันไหวครับสำหรับคู่ที่สองนี้